ท่านผู้ชมครับการนำเอาหญ้าแฝกมาปลูกในสวนทุเรียนนั้นจะทำให้ผลทุเรียนดีขึ้น แต่ว่าดีขึ้นอย่างไรไปชมกันเลยดีไหมครับ
คือว่าแปลงของผมที่แปลงนู้ผมไม่ได้ปลูกแควกนะ มันไม่สดแบบแต่ทุเรียนมันไม่สดมันไม่สมบูรณ์นะใบมันไม่เป็นมัน ใบมันจะแห้ง ซึ่งมันใบรวง ซึ่งอันนี้แปลงนี้ที่ปลูกแควกนี่ใบมันจะเขียว ซึ่งความชุ่มชื้นมันดี ซึ่งทุเรียนมันไม่ค่อยตายเพราะว่าทุเรียนนี่มันต้องความแต่ว่าความสดชื่นของมัน ความชุ่มชื้นซึ่งตั้งหญ้าเราได้ตัดลาวแล้วมันจะเป็นปุ๋ยในตัวซึ่งเลยผมว่าปลูก ทุเรียน ผลผลิตมันดีที่นี่นะ พูดถึงว่า กำไรมันดีพูดง่ายว่าโล15 บาทก็อยู่ได้เลย12 บาทก็ยังอยู่ได้ทุเรียน ไม่ผักโลตั้ง20 30 40สู้ได้เพื่อลงทุนมันการลงทุนมันน้อยปลูกแรกว่า มัน ทำกัน ดินพังนึ่งเก็บน้ำซอง เก็บหน้าดินเป็นปุ๋ยไว้
โอ้โห นอกจากหญ้าแฝกนั้นจะช่วยในการอนุรักษ์ดินและน้ำแล้วนะครับท่านผู้ชมยังช่วยในการเพิ่มผลผลิตของทุเรียนอีกด้วยแหมนับได้ว่าได้ประโยชน์หลายทางทีเดียวเลยแหละครับ
ดิน คือทรัพยากรอันมีค่า เมื่อดินมีปัญหาต้องปรึกษาหมอดิน หมอดินคือเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดิน ซึ่งจะช่วยขจัดสารพัดปัญหาของดินโดยตรง ดินมีปัญหาปรึกษาหมอดินกรมพัฒนาที่ดิน